ยินดีต้อนรับสู่ Car Update สองพันยี่สิบหก ข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ Suzuki Wagon R ถือเป็นจุดเปลี่ยนของรุ่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดปากีสถาน ซึ่งบริษัทปากซูซูกิมอเตอร์ได้ระงับการจองรถทุกรุ่นอย่างถาวรตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากเปิดตัวรถยนต์รุ่นนี้ในปี สองพันสิบสี่ แม้ว่า จะได้รับความนิยมมายาวนาน ในฐานะรถแฮตช์แบ็กราคาประหยัดที่ได้รับความนิยมจากบริการเรียกรถ และผู้ขับขี่ที่คำนึงถึงความประหยัดแต่ยอดขายกลับลดลงอย่างมาก โดยมียอดขายเพียง หนึ่งพันหกร้อยแปด คันระหว่างเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เทียบกับ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า คัน ในในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ราคาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยรุ่นพื้นฐาน วี เอ็กซ์ VXR และ VXL เปิดตัวครั้งแรกที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูปี หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน รูปี และ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน รูปีตามลำดับเนื่องจากส่วนประกอบและอัตราเงินเฟ้อทำให้ราคาสูงขึ้น ราคาในช่วงหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่น วี เอ็กซ์ อยู่ที่ สามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รูปี รุ่น VXL ประมาณ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน รูปี และรุ่น AGS เกียร์อัตโนมัติ มีราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน รูปี รุ่นต่างๆที่เปิดตัวประกอบด้วย สาม รุ่นย่อยได้แก่ วี เอ็กซ์ VXR และ VXL รุ่น วี เอ็กซ์ รุ่นพื้นฐาน ถูกยกเลิกการผลิตไปและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รุ่น AGS ก็ได้เปิดตัวพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ และถุงลมนิรภัยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟีเจอร์ต่างๆของรถมีน้อยรุ่นที่สูงขึ้นมาพร้อมกับความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น เช่นกระจกไฟฟ้าระบบล็อกกลางระบบเปิดประตูรถ โดยไม่ต้องใช้กุญแจล้ออัลลอยระบบอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอสัมผัสไฟ ตัดหมอกในบางรุ่นและอุปกรณ์ความปลอดภัย ที่ได้รับการพัฒนามากขึ้น ในทางตรงกันข้ามรุ่นที่ต่ำกว่ากลับขาดคุณสมบัติความหรูหราหรือคอความปลอดภัยเหล่านี้ไปมาก ในด้านการออกแบบและขนาด Wagon R ได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงแบบ TALL Boy ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่โดยสารให้มากที่สุด เมื่อเทียบกับขนาดตัวถังที่กระทัดรัดความยาวที่รายงานไว้อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย มิลลิเมตร มีพื้นที่เหนือศีรษะ และพื้นที่วางขาภายในที่กว้างขวางรัศมีวงเลี้ยวประมาณ สี่จุดหก เมตร และพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถประมาณ สามร้อย ลิตร ระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ในบางแหล่ง สมรรถนะขับเคลื่อน ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สามสูบ หนึ่ง ศูนย์ลิตรให้กำลังประมาณ หกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด เก้าสิบ นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ AGS อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในระดับปานกลาง เมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน โดยมีรายงานว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่ในเมือง และตัวเลขที่สูงขึ้นบนทางหลวง การตัดสินใจยุติการจองส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความต้องการที่ลดลง เนื่องจากรถแฮตช์แบ็กรุ่นใหม่ ที่มีสไตล์คุณสมบัติ และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัยกว่าได้เข้ามาแทนที่ความน่าดึงดูดใจของ Wagon R ผู้บริโภคจำนวนมากในปัจจุบันคาดหวังถึงคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่แข็งแกร่งขึ้นการออกแบบ และเทคโนโลยีที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่ง Wagon R เคยตามหลังอยู่ณขณะนี้ Suzuki ยืนยันว่า ยังไม่มีแผนการผลิตรถรุ่นใหม่ ในปากีสถาน ในเร็วๆนี้แม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่ารุ่น